สวัสดีปีใหม่เจ้า สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ใครอยากรู้บ้าง วันพญาวันคือวันอะไร วันเถลิงศกคือวันอะไรนะคะ มีความสำคัญยังไงกับพี่น้องชาวล้านนานะคะ วันพญาวันปี๋นี้นะเจ้า ตรงกับวันตี้ 14 15 เนาะ เฮาจะรวบรวมกั๋น คือเป๋นปี๋นี้เนาะ ตรงกับวันตี้ 14 15 ก็จะงดพฤติกรรมนะเจ้า ตี้บ่ดีทั้งหลายแลเนาะ งดการพูดจาส่อเสียด การทะเลาะวิวาทนะเจ้า <laughs> อันนี้เฮาก็อู้เมืองผะเลิศไทยพ่องเนาะ เฮาจะงดก๋านทะเลาะวิวาท นินทาว่าร้าย ส่อเสียดเสียดสี เฮาจะงดเนาะ อย่างตี้มันบ่ดีวันพูกเนี่ย แหมวันนึ่งวันพญาวัน เฮาจะงดกั๋น แล้วเฮาก็จะไปขนทรายเข้าวัด เอามาปักตุงกั๋นนะเจ้า วันพูกก็จ้วยกั๋นขนทรายเข้าวัด ก็เป๋นกุศลผลบุญ เพื่อหยังวันตี้ 16 เป๋นวันเถลิงศก วันปากปี๋ เฮาก็จะได้ไปวัดทำบุญกั๋นเนาะ แล้วก็เฮาก็จะได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่ ครัวใหม่ เฮาอย่าใส่วันตี้ 16 เนาะ ก็แต่งตั๋วไปทำบุญ ไปตานขันข้าวหื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยผู้ล่วงลับไปแล้ว บรรพบุรุษของเฮาเนาะ ปิ๊กมาบ้านเฮาก็จะนะ <laughs> มาถวายข้าวหื้อเจ้าตี้เจ้าตางเนาะ เจ้าหอเจ้าเฮือนนะเจ้า เตวบุตรเตวดาในบ้านเนาะ เพื่อแสดงความกตัญญู ความเคารพ ใผบ่ได้มีความเจื้อในสิ่งเหล่านี้ก็บ่เป๋นหยัง แต่ก็เฮาก็จะบ่ไปลบหลู่นะเจ้า สำหรับความเจื้อของผู้ที่มีมาแต่ดั้งเดิมเนาะ จะใดก็แล้วแต่วันพูกนะ เฮาก็งดก๋านพูดจ๋าตี้มันบ่ดีนะ หลายๆ สิ่งหลายๆ ต่างๆ เฮาก็จะก็งดไว้ก่อนนะเจ้า <laughs> งดความห้าว งดความเฟี้ยวฟ้าวเอาไว้ก่อนเนาะ จะห้าววันใดวันพูกเฮาก็งดไว้ก่อน เพื่อความเป๋นสิริมงคล จริงๆ แล้วก็ควรจะงดอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเฮาเริ่มต้นงดวันพูกนี้ วันฮือเฮาก็จะงดไปแหม งดไปเรื่อยๆ ซ้ำดีนะเจ้า ก็จะใดก็ขอหื้อทุกคนโชคดีปี๋ใหม่นะเจ้า ขอหื้อทุกคนมีความสุข ความสมหวัง สุขภาพแข็งแรงนะคะ หิมาก๊าขึ้น ชีวิตก็จะมีความราบรื่น สิ่งดีๆ ไหลมาเทมาเข้ามาอย่างเนืองนอง อย่างเนืองแน่น แล้วก็ขอหื้อมีโจคมีชัยนะเจ้า เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอหื้อแคล้วคลาดปลอดภัย ภยันอันตรายต่างๆ ก็อย่าบ่ดีมาก้ำมาก๋ายนะเจ้า ขอหื้อ 32 ขวัญอยู่กับเนื้ออยู่กับตั๋ว มีสติ แล้วก็ขอหื้อมีสตางค์ตวยนะเจ้า โชคดีปี๋ใหม่เจ้า ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย